ที่ รับชมรายการถ่ายทอดสด จากวัดไทยกรุงวอชิงตันดี.ซี. ประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่ง ในวันนี้ ทางสำนักงานเลขาธิการสมัชชาสงฆ์ไทย ในสหรัฐอเมริกา มี ความยินดี ที่จะได้นำท่านทั้งหลาย เข้าสู่รายการกับ องค์การพระธรรมทูตโลก ซึ่ง WBDO หรือ The World Buddhist Dhammaduta Organization ร่วมกับองค์กรพระธรรมทูตไทยในสหราชอาณาจักรและไอร์แลนด์ สมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกา สภาพระธรรมทูตไทยในสหราชอาณาจักร สภาพระธรรมทูตไทย ในยุโรป และสภาพพระธรรมทูตไทยในโอเชียเนีย พระธรรมทูตสายอินเดียเนปาล สมัชชาสงฆ์ไทยในสิงคโปร์ และองค์กรสงฆ์สยามในมาเลเซีย เชิญร่วมปฏิบัติธรรมเนื่องในวันมาฆบูชา วัน ที่พระพุทธองค์ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ วันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2564 ซึ่ง มี เรื่องราวที่น่าสนใจ ที่จะได้นำท่านทั้งหลาย ไปร่วม กับ คณะองค์กรพระธรรมทูตไทยในสหราชอาณาจักรและไอร์แลนด์ ซึ่งจะเริ่มตั้งแต่เวลา 5 นาฬิกา ถึง 24 นาฬิกา โดยถือเอาเวลามาตรฐานของประเทศอังกฤษเป็นหลัก ถ่ายทอดสดทาง Zoom และ Facebook ตลอดรายการ วันมาฆบูชานั้นเป็นวันที่สำคัญวันหนึ่งในทางพระพุทธศาสนา ที่ชาวพุทธควรรำลึกถึงพระคุณอันยิ่งใหญ่ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ได้แสดงโอวาทปาติโมกข์ แก่ภิกษุสงฆ์ 1,250 รูป ซึ่งมาประชุมพร้อมกันที่เวฬุวันมหาวิหาร โดยไม่ได้นัดหมาย ชาวพุทธทั่วโลกต่างก็จัดกิจกรรมที่สำคัญ ร่วมกันก็คือการทำบุญตักบาตร การฟังธรรมจำศีล สวดมนต์เจริญจิตภาวนา ซึ่งถือเป็นกิจกรรมที่สำคัญอย่างยิ่งของชาวพุทธทั่วโลก เพื่อสร้างเสริมความตื่นรู้ และปฏิบัติให้เกิดความสำรวมกายวาจาใจ อันจะนำไปสู่ความสุขสงบภายใน แต่เนื่องด้วยสถานการณ์ที่ไม่อำนวย ที่ญาติโยมและพระสงฆ์ ไม่สามารถที่จะร่วมทำกิจกรรมรวมกันมากๆได้ดังนั้น จึงขอเชิญชวนพระธรรมทูตและ พุทธศาสนิกชน ในภาคส่วนต่างๆที่เป็นสมาชิกของวัดต่างๆทั่วโลก จะได้ร่วมกันจัดกิจกรรม มาฆบูชารำลึกออนไลน์ ซึ่งองค์การพระธรรมทูตโลกร่วมกับเครือข่ายพระธรรมทูต โซนต่างๆทั่วโลก จะได้จัดกิจกรรมมีทำวัดสวดมนต์นั่งสมาธิเจริญจิตภาวนาและฟังพระธรรมเทศนา ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการส่งเสริมการเผยแผ่พระพุทธศาสนา และ บำเพ็ญ พุทธจริยา บำเพ็ญตามพุทธจริยาของพระพุทธเจ้า รำลึกนึกถึงพระคุณของพระองค์ในวันสำคัญ ซึ่งจะใช้เวลา 24 ชั่วโมง โดยกำหนดกิจกรรม ต่างๆเริ่มขึ้นเมื่อเวลา 5 นาฬิกา ของวันที่ 26 ปฏิบัติธรรมเจริญจิตภาวนาโดยคณะสงฆ์วัดมหาธาตุ เวลา 6 นาฬิกาทำวัดเช้าแปล และสวดโอวาทปาฏิโมกข์ โดยคณะสงฆ์ วัดมหาธาตุสหราชอาณาจักร ประเทศอังกฤษ เวลา 7 นาฬิกามีการแสดงพระธรรมเทศนาเรื่อง ความสำคัญของโอวาทปาฏิโมกข์โดย เจ้าวาดวัดมหาธาตุสหราชอาณาจักรคิงบอมลี ประเทศอังกฤษ เวลา 8 นาฬิกาทำวัดแปล โดยคณะสงฆ์วัดพุทธประทีปกรุงลอนดอน และเวลา 9 นาฬิกาก็ร่วมกันถวายเครื่องสักการะ ที่มูลคันธกุฎี ผ่านแอปพลิเคชัน Zoom ก็คือถ่ายทอดสดออนไลน์ ผ่าน Facebook ร่วมในพิธีเจริญจิตภาวนาและสวดโอวาทปาติโมกข์ ที่วัดเวฬุวันมหาวิหารประเทศอินเดียซึ่งจะดำเนินการถ่ายทอดสด โดยพระธรรมทูตสายประเทศอินเดียเนปาลและเครือข่าย เวลา 12 นาฬิกา เจริญพระพุทธมนต์ สวดพระธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรและสวดโอวาทปาติโมกข์ โดยคณะสงฆ์วัดอานันตยเมตตยาราม ประเทศสิงคโปร์ เวลา 13 นาฬิกา ทำพิธีเวียนเทียนและฟังธรรมบรรยาย โดยพระครูสังฆรักษ์ออส ทิตาจาโร เจ้าวาดวัดป่าพุทธารามประเทศอังกฤษ เวลา 14 นาฬิกา มีพระธรรมเทศนาสองธรรมาสน์ เรื่องหัวใจของพระพุทธศาสนา โดยพระมหาทองนาค นาควโรและ พระมหาอนุศักดิ์จันทสโร จากวัด พุทธวิหารเมืองเบอร์ลินและวัด ธรรมวิหารฮันโนเวอร์ประเทศเยอรมนี เวลา 16 นาฬิกา มีการเจริญจิตภาวนานั่งสมาธิ ปฏิบัติพระกรรมฐาน นำโดยพระเทพวิสุทธิมุนี พระวิปัสสนาจารย์จากฝ่ายวิปัสสนาธุระวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ท่าพระจันทร์กรุงเทพมหานคร เวลา 18 นาฬิกา ทำวัดสวดมนต์ และทำวัดสวดมนต์บทต่างๆสวดธรรมจักรและสวด โอวาทปฏิโมกข์โดยคณะสงฆ์วัดมหาธาตุสหราชอาณาจักรคิงบัมบรีประเทศอังกฤษ เวลา 19 นาฬิกา เรียนรู้ พุทธศาสนา ตามแนวประวัติศาสตร์โดยพระมหาภาสกรปิโยภาโส วัดพุทธประทีปลอนดอน แล้วเวลา 20 นาฬิกา ฟังธรรมบรรยาย โดยพระวิมลศาสนวิเทศเจ้าวาดวัดไทยนอร์เวย์รองประธานสภาพธรรมทูตไทยในทวีปยุโรป เรื่อง ทำอย่างไรจึงจะเรียก ชาวพุทธที่สมบูรณ์แบบ เวลา 21 นาฬิกา ฟังพระธรรมเทศนาโดยพระเทพกิตติโมลีเจ้าวาดวัดศรีนครินทรวรารามสวิตเซอร์แลนด์ รองประธานสภาพธรรมทูตไทยในทวีปยุโรป เรื่องชีวิตที่งดงามในวันมาฆบูชา และเวลา 22 นาฬิกา พิธีมหาบูชามาฆบูชารำลึก จัดโดยสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกา 22:15 น.มีพระธรรมเทศนาหนึ่งกันโดยพระราชธรรมวิเทศ รองประธานสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกาวัดพุทธานุสรณ์เมืองฟรีมอนต์ซานฟรานซิสโก และ เวลา 23 นาฬิกา นั่งสมาธิเจริญจิตภาวนาถวายเป็นพุทธบูชาโดย PHRAVIDESRATANAPORN เลขาธิการสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกา และประธานอำนวยการวัดไทยกรุงวอชิงตันดีซี เวลา 23:30 น.พระธรรมกถากล่าวสมโภชนียกถา กล่าวปิดพิธีมาฆบูชารำลึกโดยพระเทพพุทธิวิเทศ ประธานสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกา รายการของสมัชชาสงฆ์ไทย ตามเวลาท้องถิ่นเริ่มตั้งแต่ เวลาบ่าย 2 โมงตรง จากเวสต์โคสต์ ถึง Mountain Zone Mountain Time Zone และ Eastern Time Zone จบลงในเวลา 18 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นของสหรัฐอเมริกาที่กรุงวอชิงตันดีซี ส่วนประเทศอังกฤษนั้นก็จะครบ 24 ชั่วโมง ก็คือเที่ยงคืน 24 นาฬิกา ดังนั้นขอเชิญพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ติดตามรายการที่น่าสนใจ ของ WBDO พร้อมกับ สมัชชาสงฆ์ทั่วโลกจะได้จัดพิธีมาฆบูชารำลึก ในวันที่ 26 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2564 ขอเชิญทุกท่านได้รับชมรับฟัง ตามวันและเวลาดังกล่าว